สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลนะครับสุราษฎร์ธานีนอกสถานที่นะครับ วันนี้นะครับมาพร้อมกับท่ามกลางบรรยากาศฝนตกแบบนี้เลย อากาศดีมากๆคันนี้นะครับ REVO สองจุดแปด หัวเดียวนะครับตัวล่าสุดป้ายแดงนะครับ คันนี้นะครับผม ลูกค้านะครับมาจากจังหวัดชุมพรนะครับผมภาคใต้ตอนบนของเรานี่เองนะครับผมคันนี้คันนี้นะครับทำอะไรไปบ้างนะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับล้อยางขนาด สิบหก นิ้วนะครับเอ่อเป็น LENSO MX นะครับขนาด สิบหก นิ้วรัดเข้ากับยาง HANKOOK เอ็ม ที ทู นะครับเป็นยาง mud terrain นะครับผ้าใบ สิบ ชั้นนะครับ สามารถบรรทุกได้สบายเลยนะครับ เอ่อตัวนี้เนี่ยขนาดความกว้างของยางเนี่ยสองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ถัดมาเนี่ยครับคันนี้นะครับมีช่วงล่างหน้าหลังคันนี้เนี่ยเลือกใช้เป็นช่วงล่าง Profender นะครับใช้โช้คของ Profender นะครับคู่หน้าเนี่ยปรับแปด sub tank นะครับปรับนิ่มแข็งได้แปดระดับนะครับสังเกตตรงที่ sub tank นะครับจะมีตัวปรับนิ่มแข็งนะครับแปดระดับแล้วก็มาพร้อมกับปีกนก Option นะครับสีขาวตัวนี้ครับสวยงามมากๆตั้งศูนย์ตรงเปรี้ยนะครับค่าเขียวตลอดสปริงออสซี่ตัวนี้เป็นสปริงยกนะครับของออสซี่สองนิ้วนะครับผมตัวนี้นะครับใส่สปริงยกเข้าไปเนี่ยเราสามารถเล่นค่า K ของโช้คได้เลยนะ นะครับตัวนี้เนี่ย feeling เนี่ยดีมากๆเลยคันนี้นะครับมีพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมีมี drop เพลาหน้านะครับของซันสี่คูณสี่นะครับคันนี้ครับจะสังเกตได้ว่านะครับตรงเพลาขับเนี่ยนะครับจะไม่จะไม่ชันนะครับและคันนี้นะครับจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว drop เพลากลางนะครับของ Profender นะครับตัว drop เพลากลางทำให้เพลากลางเนี่ยนะครับมันได้ระดับได้องศานะครับแล้วก็โช้คหลังตัวนี้เนี่ยเป็น piggyback sub tank นะครับปรับนิ่มแข็งแปดระดับนะครับแล้วก็มาพร้อมกับก้อนยกปรับองศาของ Option นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันบ้างนะครับผมคันนี้นะครับ คันนี้ไม่มีอะไรมากเน้นเรียบๆสวยงามสไตล์ลุยๆ นะครับผมคันนี้เนี่ยจะมีเอ่อตัวเป็นตัวคิ้วล้อจะเป็นคิ้วล้อสีดำด้านนะครับไม่มีหมุดนะครับติดตั้งกับทางร้านดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลสุราษฎร์ธานีนะครับก็ เก็บงานนะครับซิลิโคนให้เรียบร้อย นะครับผมถัดมานะครับเป็นบันได EXTREME นะครับมีที่เหยียบนะครับตัวนี้แข็งแรงนะครับ test ให้ดูเลยนะครับขึ้นลงได้ง่ายสบายนะครับสังเกตดูนะครับผม ก้าวขึ้นก้าวลงนะครับไม่ต้องโหนไม่ต้องอะไรเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับกัน กันชนเป็นรุ่น Apache นะครับ ดี ซี โลโก้ดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นตัวใหม่มีหัวบอลนะครับมีไฟถอย มีมีแป้นเหยียบมีเล็บไดโนเสาร์ไว้กันลื่น นะครับแล้วก็มีตัวส่องป้ายทะเบียนนะครับครบๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดู fitment ของรถกันเลยนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับ REVO นะครับหัวเดียว ก็จะประมาณนี้นะครับคันนี้นะครับใช้ก้อนหลัง ขนาดสองนิ้วนะครับยกหน้าเนี่ยประมาณ สองนิ้วนะครับผมจะได้ทรง ประมาณนี้คันนี้นี่ใช้งานได้เลยลุยได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเทสขับในบรรยากาศฝนตกให้ดูสักสักสั้นๆนะ สักโค้งสองโค้งพอนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับทำช่วงล่างแต่งรถนะครับสไตล์แบบนี้นะครับใช้งานได้ด้วยสวยงามด้วยสามารถติดต่อได้ที่ร้านดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลสุราษฎร์ธานีนะครับร้านตั้งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอยู่อำเภอเมืองเบอร์โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง แปด เก้า แปด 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 นะครับหรือทักมาที่ข้อความเพจ Facebook ดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลสุราษฎร์ธานีหรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับเรามีช่อง YouTube ด้วยดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลนะครับผมใครสนใจสไตล์นี้นะครับเลี้ยวมาได้ที่ดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ